กลับมาติดตามกันต่อกับรายการร่วมด้วยช่วยกันนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามคดีสะเทือนขวัญ ที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ ช่วงค่ำเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยไปพบน้องอายุ 8 ขวบเสียชีวิตอยู่ข้างสระน้ำบริเวณหมู่บ้านโนนตุมหมู่ที่ 7 ตำบลธงชัยเหนืออำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาและคนร้ายกำลังหลบหนีตอนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอาสากู้ภัยกำลังช่วยกันค้นหาติดตามจับกลุ่มคนร้ายอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กับทางด้านของคุณมนัสช่วยพิมายหัวหน้าจุดปักธงชัยมูลนิธิฮุก31นครราชสีมาอยู่ในสายนะครับคุณมนัสสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับคุณมนัสอยู่ในพื้นที่ด้วยไหมครับตอนนี้
อยู่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วครับยังไม่ได้ไปไหนเลย
เล่าให้ฟังหน่อยครับตอนนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับเรื่องของเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับ
สถานการณ์ตอนนี้นะครับยังไม่สามารถจะติดตามผู้กระทำผิดได้นะครับยังไม่รู้อยู่เป้าหมายตรงไหน ตอนนี้ภารกิจนะครับก็คือใช้เครื่องบิน ตำรวจนะครับจากผู้บัญชาการตำรวจ ภาค 3นะครับมาบัญชาการด้วยตนเองนะครับนำบินสำรวจ ค้นหาทางอากาศนะครับ บริเวณในเขตพื้นที่รอยต่อปักธงชัยโชคชัยนะครับแล้วก็ในเขตพื้นที่คาดว่าผู้ต้องหาหลบหนีอยู่ก็ยังไม่เจอครับ
นี่เหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเลยใช่ไหมครับ
ตั้งแต่ช่วง4 ทุ่มครับตั้งแต่ช่วง4 ทุ่มหลังรับแจ้งจากสภ.ปักธงชัยนะครับว่า ขอกำลังอาสาสมัครฮุก31ร่วมค้นหาผู้ประกอบเหตุนะครับ
ครับ
ก็ได้ระดมกำลังอาสาทั้งหมดมา200 กว่านายนะครับแต่เมื่อคืนนี้นะครับเฝ้าปิดล้อมพื้นที่นะครับบริเวณเพื่อกดดันคนร้ายให้ปรากฏตัวแต่ก็ยังไม่เห็นครับ
ครับพฤติกรรมคนร้ายเป็นยังไงนะครับคุณมนัสครับ
พฤติกรรมคนร้ายนี่ผู้ประกอบเหตุนี่สอบถาม คนในชุมชนหมู่บ้านว่าเพิ่งพ้นโทษมานะครับได้ประมาณ ไม่กี่เดือนนะครับ ลักษณะก็อาจจะเป็นคน เพี้ยนไปนิดนึงนะครับ ก็เลยมาก่อเหตุกับน้องแป้งอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ เห็นบอกว่าเพิ่งพ้นโทษออกมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
แต่ว่ายืนยันชัดเจนนะผู้ก่อเหตุเนี่ยที่เราติดตามคือทราบชื่อรู้ตัวเลยใช่ไหมครับว่าเป็นใครยังไง
ใช่ใช่ครับทราบชื่อรู้ตัวเลยครับรูปพรรณสันฐานนะครับตามที่ สื่อโซเชียลได้ลงได้แชร์กันนะครับ
เพราะว่ามีภาพถูกแชร์ออกไปเยอะเลยว่าให้ติดตามเฝ้าระวังแจ้งเบาะแสของคนร้ายหน่อยกันแล้วกันนะเพราะว่าก่อเหตุทำ
ใช่ครับแต่คาดว่าคนร้ายที่ยังไม่เข้าพื้นที่เมืองน่าจะอยู่ในป่าเพราะว่า จากโลกโซเชียลแชร์ยังไม่เจอตัวเลย
ตอนนี้ยังไม่เจอตัวนะครับเพราะว่าบางสื่อเนี่ยบอกว่าพบตัวแล้วผมว่าเอ๊ะทำไมทางด้านของมูลนิธิฮุก 31เราก็ยังค้นหาอยู่ทีนี้จุดที่บอกเนี่ยนะครับลักษณะ
ครับผม ยังไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
พื้นที่ที่คนร้ายหลบหนีเป็นลักษณะแบบไหนเห็นบอกว่าเป็นรอยต่ออำเภอปักธงชัยกับอำเภอโชคชัยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันเป็นพื้นที่โล่งกว้างครับเป็นป่าละเมาะมีทุ่งนามีป่ามันป่าข้าวโพดครับก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงครับก็ พยายามใช้เครื่องบินบินหาอยู่ก็ยังไม่เจอเลยตอนนี้พื้นที่กว้างพอสมควรอยู่ครับ
ใช้ โอ้ไม่รู้ไปหลบอยู่ตรงไหนต้อง
แล้วก็ตอนนี้ใช้กำลังของสุนัขทหารอีกส่วนหนึ่งกำลังตามดมกลิ่นอยู่ครับ
เออ ไม่แน่ใจว่าเขามีอาวุธด้วยหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจ
เออ คนร้ายนี่อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
24 ปีครับ
24 ปีรูปพรรณสันฐานพอมีข้อมูลไหมครับ
ก็สูงประมาณ160กว่าครับ ประมาณ165ครับ
ครับ
ใส่เสื้อสีน้ำเงินลายดอกนะนิดๆนะครับ
ครับ
แล้วก็สังเกตได้ตรงข้อมือจะสักคำว่าน้องแป้งนะครับข้อมือตรงข้อมือซ้ายจะมีรูปรอยสักเขียนคำว่าน้องแป้ง
อืม
เป็นรูปพรรณสันฐานของคนร้ายครับแขนซ้าย
แขนซ้ายนะ
นะครับจะเป็นรอยลักษณะสักก็คือเหมือนคนที่พ้นอยู่ในเรือนจำแล้วสักกันเองครับ
ครับ
ก็จะไม่สวยงามเหมือนที่ตั้งอาชีพเขาสักกันนะ
อันนี้จุดสังเกตของคนร้ายนะครับนี่ชัดเจนนะที่บอกข้อมือซ้ายจะสักนะเขียนว่าน้องแป้งใช่ไหมที่ว่า
ครับผม อ่า ครับใช่ครับใช่
อายุ 24 ปีแต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังกดดันอยู่นะก็ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนี่ยตอนนี้อาจจะ
ครับ ใช่ครับทั้งภาคพื้นดินทั้งภาคอากาศเลยครับตอนนี้
พอจะพบเบาะแสบ้างหรือยังครับเนี่ย
เมื่อเช้าก็มีคนพลเมืองดีแจ้งว่า พบเบาะแสเดินอยู่แถวบริเวณหน้าโรงงานคากิ้วครับผมก็ไปตรวจสอบกับสวปแล้วไปดูกล้องวงจรปิดจาก โรงงานคากิ้วแล้วไม่ใช่ครับ ก็ ต้องหากันต่อไปครับ
ทีนี้จุดที่ว่าจุดที่เขาก่อเหตุเนี่ยที่ทำร้ายน้องจนเสียชีวิตกับจุดที่เนี่ยที่เรากำลังค้นหาอยู่ห่างไกลกันไหมครับ
ไม่ไกลครับอยู่ในพื้นที่ประมาณจากจุดเกิดเหตุมาที่ประมาณ2 กิโลครับ
2 กิโลแต่ว่าเราล้อมหมดแล้วนะแล้วก็ภาคพื้นดินแล้วก็ภาคอากาศเนี่ยก็คงจะ
รัศมี ครับ ล้อม ไปหมดแล้วทั้งภาคพื้นที่ภาคอากาศทั้งหมด
น่าจะอยู่ในพื้นที่ไม่ได้หลบหนีไปไหนได้นะ
ไม่ได้หลบหนีคงจะไม่มีประชาชนคนไหนรับไปครับเพราะว่า โลกสื่อโซเชียลได้ไปแชร์กันอยู่ตอนนี้
เอ๊ะทางญาติของผู้ก่อเหตุเองเขาว่ายังไงบ้างครับ
เมื่อเช้ารับคุณยายมาที่ศูนย์สปก.ส่วนหน้าครับคือทางสป.ปักธงชัยท่านผู้กำกับมาท่านได้สร้างส่วนศูนย์ปก.ส่วนหน้าไปไว้รับประสานงานก็รับยายมาพูดคุยอยู่กับยายก็บอกว่าเพิ่งรู้เหมือนกัน
อืม
ผู้ประกอบเหตุนี้มีพ่ออยู่สระบุรีนะครับเมื่อเช้าท่านผู้การก็คุยทางโทรศัพท์แล้วก็ยังไม่เห็นลูกชายนะครับ
อืม ครับ แต่ปกติแล้วเนี่ยผู้ก่อเหตุเองก็คืออยู่กับคุณยาย
ครับอยู่กับคุณยายครับ
ครับ
ก็รับจ้างขุดมันอะไรทั่วๆไปเนี่ยครับ
รับจ้างทั่วไปนะ
ครับรับจ้างทั่วไปครับ
แล้วคุณยายก็เพิ่งทราบเรื่องแล้วคุณยายได้เล่าอะไรเกี่ยวกับหลานคนนี้บ้างไหมครับ
ครับยาย ยายไม่พูดครับยายพูดบอกว่าก็ถามยายบอกว่าพฤติกรรมหลานเป็นยังไงก็บอกว่า มันเพิ่งพ้นโทษมาเหมือนกันแกมากันแต่ไม่คิดว่ามันจะประกอบก่อเหตุแบบนี้ได้แกเล่าแค่นี้ครับ
อืม ก็พูดไม่ออกเหมือนกันนะครับในลักษณะแบบนี้
ครับ
โอ้นี่เป็นเหตุที่สะเทือนขวัญเลยนะครับที่ทำร้ายน้องอายุแค่ 8 ขวบเองอ่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วตอนนี้ณตอนนี้เองเนี่ยนะครับมีการวางแผนหรือว่ามีการพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ที่จะดำเนินการยังไงในพื้นที่บ้างไหมครับตอนนี้
ตอนนี้ ร่วมวางแผนกับท่านผู้กำกับอยู่นะครับว่า ช่วงค่ำช่วงจากนี้ไปก็จะระดมทีมค้นหาทุกพื้นที่ที่คาดว่า คนร้ายจะหลบหนีครับ
ครับ
ครับ
ดูแล้วเนี่ยโอ้ถ้า ไปถึงค่ำยังไม่เจอตัวเนี่ยพอมันค่ำมันมืดแล้วมันก็แหมก็ค้นหายากกว่าเดิมอีกทีนี้ใช่ไหมครับทีนี้จุดที่ว่าเนี่ยไม่มีบ้านเรือนบ้านคนอยู่ใช่ไหมครับเป็นป่า
ใช่ครับเป็นป่าครับเป็นป่าพื้นที่โล่งกว้าง
อืม
ประมาณหลายร้อยไร่อยู่ครับมันรอยเขตรอยต่อเขตปักธงชัยโชคชัย
ครับ วันนี้ก็ทำงานกัน ร่วมกันกับทางเจ้าหน้าที่ก็กดดันผู้ก่อเหตุอยู่นะครับก็คงเหนื่อยเมื่อยล้าแล้วล่ะตอนนี้นะไม่แน่ใจช่วงเกิดเหตุนี่แบบแหมคิดอะไรอยู่อะแล้วก็ก่อเหตุในลักษณะแบบนี้ นะครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าก็คงจะได้คุยคุณมนัสอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันนะครับ
ครับผม
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็เอาข้อมูลเบื้องต้นก่อนเพราะว่าเป็นเรื่องของรูปคดีแล้วก็เรื่องการวางแผนการทำงานของเจ้าหน้าที่เพราะบางครั้งเองนะคนร้ายถ้าเขามีโทรศัพท์มือถือใช่ไหมแล้วก็มีการดู ข้อความที่โลกสังคมออนไลน์แชร์ออกไปหรือการพูดคุยกันไปเนี่ยมันอาจจะเป็นข้อมูลให้คนร้ายได้เหมือนกันแต่ว่าเชื่อมือ ทางตำรวจภูธรภาค 3ตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาเองแล้วก็ทางอาสากู้ภัย ของฮุก31เองเนี่ยที่ช่วยกัน ก็น่าจะจับกุมผู้ก่อเหตุหรือคนร้ายได้นะวันนี้แหละจับได้แน่ๆแหละนะมัน อุกอาจมากๆใน คดีที่เกิดขึ้นกับน้อง แล้วก็เห็นคุณยาย มาพูดมาคุยกับทางเจ้าหน้าที่แล้วก็คงพูดไม่ออกจุกอกเหมือนกันว่าเพิ่งพ้นโทษออกมาแล้วก็ มาก่อเหตุร้ายในลักษณะแบบนี้ด้วยอ่ะย้ำเตือนนะครับคนร้ายอายุ 24 ปี สูงประมาณ 160 ถึง 65 เซนติเมตรนะครับสวมเสื้อนะเป็นลายดอกเนี่ยสีน้ำเงิน จุดสังเกตนะข้อมือด้านซ้ายจะมีรอยสักอยู่ นะใครที่ติดตามรายการอยู่นะครับในพื้นที่อำเภอปักธงชัยอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาก็เป็นข้อมูลแจ้งมาที่โรงพักโทรไป191เดี๋ยวติดที่ในพื้นที่เขาเดี๋ยวคงมีการประสานงานต่อ นะครับดูเวลาต้องลาแล้วนะครับกลับมาติดตามรายการได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะวันนี้ผมพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ